วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจ้าชู้ใช่ไหมอืมเจ้าชู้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 
อ่ะ อีก take หนึ่งอีก take หนึ่งเอาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อ่ะเก็บแล้วจ้ะอีกเทคหนึ่ง
เรามีสองแบบเมื่อกี้หกโมงครึ่ง
อ๋อโอเคค่ะ
แต่คุณไม่คิดว่าหกโมงเช้าหรอกนะ
มามาพร้อมจ้า
มา
สามสอง
เป็นไง
โอ้โห เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ายังไงครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเหน่อทำไม
<laughs> ท่านผู้ชม
ตอนนี้กำลังติดอันนู้นอยู่ <laughs> อย่าเปรียบอย่าปรับผมขุนศึก
เรื่องไหนเรื่อง เรื่องไหนเหน่อ เหน่อ
อ่ะมา
ฉัน
ฉัน
พร้อมจ้ะ
ฉัน แล้วหรือ
อ่ะพร้อมค่ะสามสอง
รับรอง เป็นไง
โอ้โห เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ายังไงท่านผู้ชมนะครับ ต้องดูละครของพวกเราทุกวันเหมือนดูรายการสีสันบันเทิงอย่างนี้นะครับ
นายสุดซ่าค่าสุดแสบค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพรุ่งนี้เริ่มเป็นตอนแรกแล้วนะคะ
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจ้าชู้ใช่ไหมเจ้าชู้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 ไม่ได้ทำอะไรละ
อ่า ขออ่านขออ่านบทอาขยานคนละประโยคครับ
แล้วจ้านะพี่ อ่ะสปอร์ต
เป็นอยู่ใครใช้เป็นทดสอบ
อะไรอ่ะ อ่านเฉยๆนะคะ
ครับเก็บเก็บเฉพาะเสียง
แต่ผู้ชายนั้นลาจะสิ้นลาย ตุ้ยเก่งผมก็โดนสาวแสบ
ตั้งมาแล้วนะพี่นะ
ตกยากจอมลุยเล่นงานซัดกระเจิง
ตั้งมาแล้วนะตั้งมาแล้วจ้ะ
หัวแล้วจ้ะมัน
เลยครับ
ก็เข้ามาแหยมกะจะฮุบ
ต้องม้วนอยู่แล้ว
ก็ม้วนก็ม้วนพี่จะ
สมบัติของนายสุดซ่าค่าสุดแสบอย่างโดนัทมาอย่างโดนัทมนัสนันก็เลยต้องสั่งสอนเอาเพลินๆจันทร์ถึงศุกร์
ข้างล่างนะ ล็อก
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามนะคะอุ้ยใครก่อน
พังตามนั้นเลยครับตามนั้นเลย
ไล่กันเนี่ย
อ่ะตุ้ย
ครับพร้อม
พร้อมครับ
อ่ะมาพร้อมค่ะสามสอง
กว่าผู้ชายละลาจะสิ้นลาย ตุ้ยเกียรติกมลก็โดนสาวแสบคุณหนูตกยาก จอมลุยเล่นงานซ่ากระเจิงจะเจิงเลยนะ
ขออีกทีผู้ชายหลั่นล้าป่ะ
ยาก
เล่นงานซา
หนูตกยาก
ผู้ชายหลั่นล้าป่ะ
ลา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 
ยากลอง
หลั่นล้าผู้ชายหลั่น
เอา
เหรอ
ล้า
ลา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 
หลั่นล้าเล่นงานซ้านะ
เล่นงานซ่ากระเจิงเลย
อ่ะ
เข้ามาแหยม
สาม
ก็เข้ามาหายงหายง
สามสอง
เอาปะ
กว่าผู้ชายหลั่นล้าจะสิ้นลาย ตุ้ยเกียรติกมลก็โดนสาวแสบ คุณหนูตกยากจอมลุย เล่นงานซ้ากระเจิงเลยนะครับ
ก็เข้ามาแหยมกะจะฮุบสมบัตินายสุดซ่าค่าสุดแสบอย่างโดนัทมนัสนันก็เลยต้องสั่งสอนเอาเพลินจันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามค่ะ
ขออีกทีค่ะ
แกล้งว่ะเฮ้ย
<laughs> พูดเหมือนแบบว่าไม่ค่อยชัดขออีกทีค่ะเดี๋ยวไม่ฟัง
อ่ะสามสอง
กว่าผู้ชายหลั่นล้าจะสิ้นลาย ตุ้ยเกียรติกมลก็โดนสาวแสบ คุณหนูตกยากจอมลุย เล่นงานซ้ากระเจิงเลยครับ
อืมก็เข้ามาแหยมกะจะฮุบสมบัตินายสุดซ่าค่าสุดแสบอย่างโดนัทมนัสนันก็เลยต้องสั่งสอนเอาซะหน่อยจันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามนะคะ
ขอตรงนั้นอีกทีได้ไหมคะนายสุดซ่าขอเว้นนิดนึงแล้วเหมือนกับภาพสุดแสบคือโดนัทอ่ะ
ไม่รอด
ขออีกทีค่ะ
อ่ะ
อ่า
สามสอง
อืมก็เข้ามาแหยมกะจะฮุบสมบัติ นายสุดซ่าฆ่าสุดแสบอย่างโดนัทมนัสนันก็เลยต้องสั่งสอนซะหน่อย จันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหม
เอารีบเหรอ กินก๋วยเตี๋ยว
เอารีบเหรอ
พี่โดกินพี่โดกิน
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
อยู่ข้างล่างอะ
ตุ้ยไม่กินปล่อยมันไป